นี้แพรจะรีวิวเค้กคริสต์มาสทุกตัวในคลิปนี้แบบตัดชิมทุกก้อนยังค่ะเพิ่งได้มาจากซันตาคลอสเลย เป็นของ madamemarco นะคะ และรอบนี้เขาเอาเค้กเจนัวมาทำแบบเค้กคริสต์มาสด้วย เมนูแรกนะคะจะเป็นเค้กขอนไม้มี 2 รสชาติ อันนี้ก็ 185 บาทค่ะรสแรกนะคะจะเป็นเค้กช็อกโกแลต ช็อกโกแลตทั้งครีมแล้วก็เนื้อเค้กเลยนะคะ แล้วเนื้อเค้กของเขานะคะ จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำเข้ากันดีกับบัตเตอร์ครีมรสช็อกโกแลตเลยค่ะ บัตเตอร์ครีมออกเข้มแต่ไม่ขมมากนะคะ ส่วนก้อนต่อมานะคะ เป็นเค้กขอนไม้รสวานิลาตัวนี้นะคะ เนื้อเค้กก็จะเป็นบัตเตอร์เค้กรสวานิลาตัดกันดีกับบัตเตอร์ครีมเลยค่ะ บัตเตอร์ครีมไม่เลี่ยนและข้างบนจะมีเชอร์รี่เชื่อมนะคะ รสชาติอมเปรี้ยวนิดมาตัดกันด้วยก้อนต่อมานะคะ
และ
เป็นเค้กคริสต์มาสการ์แลนด์ก้อนนี้ขนาด 1 ปอนด์540 บาท ข้างบนนะคะเขาจะบีบครีมเหมือนรีดคริสต์มาส ส่วนเนื้อเค้กนะคะจะเป็นเนื้อเค้กรส red velvet แล้วก็สอดไส้ซอสสตรอเบอรี่มาข้างในด้วยค่ะ ตัวซอสรสชาติอมเปรี้ยว ส่วนตุ๊กตาหมีข้างบนเป็นน้ำตาลนะคะ สามารถกินได้ และก้อนต่อมานะคะ เป็นเค้กเจนัวต้นคริสต์มาสค่ะก้อนเนี่ยก้อนละ 440 ตัวเค้กข้างล่างนะคะ จะเป็นเค้กรสกาแฟกับบัตเตอร์ครีมรสกาแฟ ส่วนเค้กข้างบนนะคะ จะเป็นรสวานิลาค่ะทำออกมาเป็นรูปต้นคริสต์มาสน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบทานแบบ 2 รสชาติแพรแนะนำก้อนนี้เลยค่ะ แล้วตัวเนื้อเค้กกาแฟเขานะคะ นุ่มเด้งหอมมากค่ะทุกคน เข้ากันดีกับบัตเตอร์ครีมกาแฟแล้วก็อัลมอนด์กรุบกรอบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของอัลมอนด์เคลือบคาราเมลที่เขาโบกเข้ามานะคะ มีความกรุบกรอบตอนเคี้ยว และถัดมานะคะเป็นเค้กเจนัวคริสต์มาสค่ะ อันนี้นะคะจะมีขนาด 1 ปอนด์กับ 2 ปอนด์ แล้วก็ที่แพทานนะคะ จะเป็นรสช็อกโกแลตทางเนื้อเค้กแล้วก็บัตเตอร์ครีมเลยนะคะก้อนเนี่ย500 บาท พิกัดเค้กสามารถซื้อที่ช็อป madamemarco หรือกดสั่งทาง Delivery ได้เลยนะคะ